กียดวิ่งตาม พ่อเหนื่อย เพื่อนๆ ดูมันน่ะ มันคือม้าบักจ้อนพี่น้อง ม้าบักจ้อน ม้าบักจ้อน มันคือม้า ม้าร้องยังไง ม้าหิวน้ำ ว้าว ม้ามันหิวน้ำด้วยเพื่อนๆ มันกินก็อดซิลล่าด้วย มันไปขี่บนก็อดซิลล่าปะก้า ว้าว อิ่มหรือยัง โอ้ มันวิ่งเหนื่อยแล้วมันก็กินน้ำเพื่อนๆ โอ้ มันกินหญ้ากินใบไม้ด้วย มันกินพริกด้วยนี่ไง เด็กๆ ต้องกินพริกนะ จะได้วิ่งหันๆ โอ้ ม้าเข้าไปแล้ว ม้านอน ม้านอนแล้วเพื่อนๆ ม้าเหนื่อย ม้าไปแล้ว ลุกขึ้นมาแล้ว ม้าเนี่ย จับมือนะ จับได้แล้ว จับได้แล้ว คนขี่ม้า